สุขสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เมื่อสุขู่สู่คนเดอ้อพ่อแม่พี่น้องเดอ้อเนาะกาได้มาอยู่มาพบพอ่อกับช่องยูทูบบ่าวสีพองสนแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเมืนน่อนี้กาได้มาพบพอ่อกับบ่าวสีพองคือเกา่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะอ่เฮากามาฮอดทั้งมาแวหาทั้งน้องน้ำใสเพิ่อนอ่า มื่อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเป็นมื้อวันเสาร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนานะเอาก็ได้มาหาทางน้องเพิน่นคือสิอยู่เฮือนอยู่ดอกเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันหยุดแนะ่เป็นจังได๋น้องซักเสื้อผ้าอ่านักเรียนเรียบร้อยแล้วบ่หรือว่าเป็นจังได๋เนาะคือว่าทางเฮือนน้องก็อุดมสมบูรณ์หลายเนาะที่ว่าปลูกมกพริกวมะพร้าวปลูกแนวอยู่แนวกินครบสุดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนานะ หรือว่าสิเป็นต้นกล้วยต้นม่วงต้นมะม่วงมะกะทันก็มีเนาะหนองไม้ไผ่หวานก็มีต้นกล้วยก็ต้นอยเครือบกดกๆนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะดกดีไดมักกล้วยเพิ่นก็ได้เนาะกล้วยน้ําหอมกล้วยสุกเียวแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป๊ทางน้องเพิ่นก็ยังเฮ็ดหยังเด้กําลังล้าง้วยล้างบ่วงอยู่พุ่นน่ะป๊ายนแเนาะ ปลาทั้งเฮือนทั้งซานทาานั้งสร้างเพิงเกลเฮ็ดเดีเรียบร้อยแล้วว่าคือสมอยสมีอยู่นี่เนาะปลาเข้าขไปสบายดีทั้งน้องเพิ่งก่อนปลาเป็นจังได้สบายดีเด้อเมย์เด้อเออเมย์แปลแบบนี้เนาะสบายดีมา,มากมพี่เมย์มาพี่มามาอยู่น้ำน้องพี่ อ่ะสบายดีน้องล่ะเอ้ยสบายดีเจ็แต่หักแต่แพงคือเก่าเนาะมันี่ก็อาสบายดีได้พอเด้อระว้งนะเม่เด้อเอ้ยเป็นตังไดแม่เฮือนชานทางทางบนเทิศเรียบร้อยแล้วบ่โอ้ม่นี่มันชินพันยุทธ

พ่อข oh. mm oh. ึ้นยางม่ชีพอเงี่ยเียมาวยฮะพ้อเจ็บขาโอ้ทั้งพ่อกัเป็นแบบเห้องแบบเ้ื่องหนึ่งนะอนะเลยพระเดี๋ยวเนพิการข้างน่พิการข้างนึงอีกโอ้ยาถามเรืองครมีกันคนน่ไทางใหญ่จ้ะ ่นกมาเนาะคนพี่น้องเยลุงใหญ่คนกมาเป็นรั้งแรกเนาะดูีว่าทั้งลุงนก่อม้าับวขอือบ่เป็นยังบวเป็นยังเนาะเนาะเอาเข้ามาในใดใใดกช่วงเกิว่าถาผิดพลาดไรกับทั้งลุงใหญ่กัของทษขอไยนะงานเราสามมาั้งแลกเลยวายปที่ก่อมลยนาทั้งลุงใหญ่กับเป็นทั้งลุงบจัน พอจันที่แม่ทีแม่แม่หู้อยู่เนาะเป็นลุงแท้ๆเลยคือเธอเขาคบก็บกบชิบ่าวอยู่ลุงเนี่ยนะเขาบโดยเขาเขามาทะเลเขาเป็นยังบ่วหู้นะแม่เนาะเป็นยันกิดพระได้แต่กับขอทุกของไทยนะมือจุกจุกทุกคนเนาะนี่ลูกทั้งมีบ่แม่ลูกลูกชายลูกของลูกชายเป็นหลานเพิ่นเป็นหลานเป็นหลานเพิ่น

การทำมาหากินนี่เฮ็ดอะไรจะต้องครอบครัวเขาแม่กัวันพุธแต่ละพุธแม่กัไปรับเอาเครื่องขายไปขายหลวได้โปรเซ็นต์้วแม่กักำไรแม่เอาขึ้นแล้วแม่ก็สูงขึ้นหรือว่าทั้งแม่ก็ได้ไปหับของนะลุงใหญ่ก็หับของมาหับของนะตะจัย้ตขาขาโบเบิร์ตก็คือส่งขึ้นเพิ่นวารงกไปการมากเลยแม่คือสี่ตำบัต นี่คืออันละบากที่สุดลูกเอ๋ยลอแม่ก็พุ่นอยู่นั่นีอันนี้เ้าจันเด้ซื้อให่กะซื้อ้เนาะโตติกับไปมาสะดวกสบายบัดนี้เนาะสบายหายานยานตะโจแม่อ้ยเมื่อคืนนี่ก3มเฮามาแม่เฮาแม่น่ะาอไปนไปซองอันยืนผกอกสร้างํา่้บ่เห็นลูกเอาอีกแล้วยืนโมจยืนยังบ่ ดูส่กอนเห็นนีูส่เนีนี่ส่วนรูปนี่ประมาณสามัวสามมุมตัวล้ํานื้อเดองประมาณสามมุมกัสามมุมสามมมต่อคืนนี้สามมุมชี้แจงเห็นไ้มนี่ตัวมาเรียงไปนี่โอ้หนจะแต่ใส้หลักดึกคอจะมันแงี้ยงี้ยเงี้ยมานชี้เรียงไม่หลายหลายตัวเนาะปลอดภัย มันซูอย่างได้ซักยาไ้ซักยามมดเสบ็นี่เซักกันโวนี่ก็แลต่ก็ซักยามันมันไข่ใจังใดเข้ากับอยู่ให้ปอดภัยเป็นก่อนเนาะนนจังไดเข้ากับบอกไปหาเขานกได้ก็ยังบ่มียายั้งนันแลเนาะบ่ีาั้นันีเนาะมา่จะวดเ่ากับเฒ่าแล้วก็เล็กน่อยเนาะ เสียงอยู่ด้วเนาะรถจักนี่ก็ดังไดังพ่อแม่น่ะดังนะจะมีคนมาได้แม่กับบุมูนมีคนมาต้องมั้ยดังเลยนะต้องหัวเราเปดังโจรมีกันโจรเนี่ยเรือมีคนมาต้องมันมาจั๊กแม่บอกบุโอ้พ่อแม่เอาไว้นี่บ้างคืนโดยเอาเข้ามาได้เดี๋ยวถังเข้าได้แม่เอาเข้าแล้วนี่ มีโสนะแม่เนาะมีโสตโใช่ใช่ใ่่รเขาย่านี่ยบบุญนกที่เอเนาโอวจยาคือเดี่ยเราเอาิบคันแล้วก็เขายังเอาได้หรือซิบคันเวียบไทยแล้วละอยู่อยู่ในบ้านนีอ่อยู่นี่เด้บุญพจังนี่นะบุญบ้านแลเนี้ยเอาบ้านเดียวิบคันเลยสิบคันเลยรถนี่รจับได้บ่แม่จับพรดอกอันนี้ห้าคนการ อันนี้เขาที่ย่านรวยเราโอเขาก็เอาได้เขาจใครก็เอาพวกปลดท้ายเขาเมียนก่อนน้องเมนเนาะเป็นตังไหนก็ยามันเนี่ยแต่ก็เจ๊งมึงเจ๊งตาจังหวะมันพวกหัวมาก็ได้เพื่อเฮียเงินเหาอย่างโบแล้่นี่เขาจะเอาเขากู้อ้อแล้วก็แล้วพออยัางโบทันเลวเนาะดูอ๋พอเทียนี่มันติดกับป่าเนาะเอ้าสุดหนึ่งกับมันยกประตูแม่นได้ขึ้นแม่ใส่ไล่ยยุ่งหักก็จะยกขึ้นเลยป้าตัวดูทุมาเห็นประตูยกออกคนไข้อะไรพ่กจะไปขายรวยบ่ม oh, ีอย่างเฮียบ่ กบุมียังครับแม่กัะย่านีนี่แม่แม่แมรือว่าเป็นห่วงรถเนาะลดราคาชิบายล่าชิบายล่าด้บุ้มใหญ่ลูกกันไม่แห่ชื่อให้แม่แม่ด้วดยนอนลูกเสร็จสบายกับอะไรทั้งแม่ขี่ไปขายเื่องเนาะทั้งแม่เดี๋ยวนี้กับขี่เป็นนรบ้อนเลยเซนยูรอชุดนึงนแม่นี่ยแม่ขี่ออกไปประตูมันจบแม่รอนฮักนะ หักแม่ละอล้วยมาต่ำมาหัวนี่แข็แม่กับโป๊ะขาแม่ก็ฮักเม่เบื้องนึงได้หักเลยรด้เอาตัวเก้ามาใช่แล้วมีเด้อมีเด้อเนาะเอาเลี้ยวแห้งมันตื้นเด้มีมีมันต้องเจ็บมุดอันไรเข็ดก็เน่ามุดมุดอะไรล้มมันอัไรนี่ล้มกันงี้เลยมันมันลมเลย้ล้มกันเนาะนี่แหละนี่ขาหัวกขบโป๊หัวก็โดนดินบล็อกนี่แหละหรือเจ็บได้แม่กินไปซักยา แน่กับเอออันตรายน่เนาะแม่ทำอนตรขอด้ไปมันโดดแม่เลาตื้นหน่ตื้นังบอกยังบอกคุณเคยกับนะมีแต่นางน้อยเพื่อโซนแม่ไปวันนี้แม่บอกก้าวขึ้แม่ยานเลยนึ้ดไปนอกนี่แม่ไปได้บันทักเอี้ยวนะนะัเอียวบ๊อป็นเแล้วเรื่องกับเกือบยัวจะกบกักอะไรยางน้น้อยเดียวแท้กับหัวแตก ป้าต้นบนนอกเพิ่นไปเฮียนนี่ยบนไปนี่ยได้สายเขี่ยวเทียบได้ลูกยันเนได้ซื้อไห้ล้านอ๋อขี่รถถีบออกไปเฮียนโดยเนนฮียอื่ทางเข้ามานี่เหรอโอ้ซื้อบุกใคไกันได้ตะกี้บ้าเตรียมมาซอยแม่ให้ห้องเนี่ยน้อยหนทางมีแต่ป้าเพิ่งมาเถี่บนบุกเบิกหลลูกเป็นแต่ยากนึกว่าทางนี้ก็มีคนเขามาซื้อดินได้แล้วดินบล็อกนี่นะนี่น่าเงินทหารหลุยโกนเจ้าของไปจะมาที่วันที่วันเสาร์เสียอะไรห้าชิป จะเอาเข้าไปในดินบล็อกนี้ลูกห้าชิปเอาไปห้าชิปยังห้าชิปันคนมันขึ้นบ่ห้าชิปมันขึ้นน่นองบล็อกไปเอาเนาะวันนี้มาถาแม่บล็อกแม่ดหลือนพี่น้องเลยอันนี้น่แม่เอามาหมดได้เนาะแต่บล็อกถ่าเบิซื้อไม่เท่าขอป่ะอืมคุณกันโอ้เนาะที่ได้เอาไนเ่าไป่แต่ภายนอกเาเบิ่งได้เนาบิรได้เห้หอยยางไเนะอันปูนนี่บ่ ล้วกระโดอีกเนาะหน้าสิเอาไว้ข้างในกับโชริกกะบ้านบ่พกไปเลยเนาะมาเฮากรพากันลูกนั่งบ้งเล่นหนระวังเลยเนะจักพาแลบูะมาแลวมีต่คนเถ้าชเนาะมี่ทมากต่างๆิการอี่แกเอาบือไว้เนาะเต้รไเนาะมีที่ดอกไปมียังกะทโอ้โดยโดย สวัสดีจ้าเจ้าวตัวนีเกิดที่ตึกเกิดเนาะมีตัวไหนบ้าเนาะตัวโตตัวนี้ไหนคือว่าทั้งน้องผ้าใสเพิ่นกะน้องใสบ่เนาะบ่ได้เอ็นซักเสื้อผ้าบ๊วแล้วบ่วซักเสื้อผ้าแล้วแต่ว่านี่แล้วบ๊วยเอ็นบ้านพอมาแล้ว เป็นมีเตทอวนเออทอดไข่กกินดิยเออทอดไข่เลยแม่ไปเสะไปอะไรแม่ล้างแม่ทีล้างอ๋อม่ดูกินก็เป็นแล้วเนาะมีแต่ทอดไข่เป็นคบนึงกำลังทอดไข่ในวันหนึ่งเขานาะได้แล้วรุ่นเดียวกันด้ลุงใหญ่กับน้องกันปูปลาหน่อสิบสาปีโอ้ยปูปลาเนื่อยือยรอบเ กก็มังสมโอเนาะมังสมโอเดี๋ยวทั้งแม่ทั้งแม่คอยฝึกไปเรื่อยๆน้องกรเห็ดเป็นไปเรื่อยๆเลยเนาะน้องมีหมูมีพวกก่ใส่ลินใส่ย่งง้มีหมูกไปนองคนมไปลินน้ำลินมั่เงียนมาแรกเลยเขา้ยกับคได้มาลินน้ำดนนะเด้ยด้อยกัคุมเห็ดวียงเงินเพิ่นลูกลยไรดินอาอย่างเข้าซ่มเพิ่นหนังปกติก็ได้ไปมาหาสูเนาะ เดี๋ยวนี้น้ำใสก็เฮ็ดสวนคือว่าน้องน้ำใสครับพ่อวันนี้ว่าเป็นมัชชี่กับมาทำบาร์ดาลุงใหญ่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกในอยู่ในกินเต็มหัวเต็มชวนลุงใหญ่พราะเพราะม้วนวนเดียวนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยอีกบ่วภาษส่วนนึ่งที่เตีฮากการมาหนึ่งป่คืออันว่ามี่แดนป้าเคียวอันปลูกนี่ป้อม้วนชวนนี่ป้อใช่ไหมฮะมันจะมันจะเข้าแล้วเนาะทั้งคอเป็นคอปลูกน้ำเพิ่นม้วอ เออตอนนั้นพอบมมีหัวดิหัวที่งวงข้อยแบะ้า่แล่เพื่นมาอยู่ใหม่เลยไปดลินนักเพิ่นไปเรื่องเพื่อไปคอเพื่อนก่อนแม่ผมเนาะน้องแม่น่ะซ้ำแขงสาวน้องเขาก็ยังมาลักกันลูกนี่ผมนแน่ว่าอยากจะปกอากผูกคลิมือเชื้อคลอต้นแล้วก็นี่นั่นเรียงไงเพื่อนพวกเพื่อนเข้าของเมย์เลยวานี่ว่้เรลื่มตั้งไม่แต่ตั้งไม่ได้ดู ตอนแม่มาอยู่ไม <vastly> <less> <ras bunları> ่กับไม่ได้มีเหมือนพัวดังไฟในเงินว่ามันจริงดำงินเกียงเตอนมันอยู่ในบ้านพ่นอยู่เฮื่อนมูลโอ้โอ้เพือนพอปูโอยยุกใหายมากเนี่ได้จะปีเลยไหมเนาะสองพันสิบเก้ามันอยู่โ นี่เชียได้รยต่งติดแม่มาอยู่ดังๆมั้งแรงหลายพ้าตัวสามปอนเลยอ้มปีเนาะอันหาปีหีเนาะเข้าให้สามมิลี่เข้าให้กีหกพไอ้ทีแม่เลี้ยงเป็ดใอ้เพื่อนนี้ลอกมันี่คือว่าเป็นลูกแค่บอกมันมหน้าบั่อังบอกบดตเกาอ่งเด่นเขอยมาในไปนลย มันไหลได้มันมีคลองไหลได้หรอเนาะแมงน้ำบ่มีอยังมีเจนนันปลาซื้อตกุฎเดียวมันมันเกิดเองมันไหลได้เลยเด้โอ้โเทียนนี่มันเป็นปลาเป็นดงเป็นปลาเป็นดงน้ำบกครางที่ซึมดีมันบกค่างโน๊ะมันตกมาหงมันแคบทางนี่ิดหนึ่งหนึ่งมาในห้างไม่ลายมันเป็นปลาเป็นดงในน้ำบกครางเดี๋ยวซึ่งหนึ่งรอเบื้องเงินน้ำกันแห้งรอดแหงเก่งเลยเนาะมันเป็นดินนอน บ่แล้วกันนายผู้นปผู้ข้าผู้งหญ่กจริงงามนอเทียนี่ดินนี่งากันเนาะผัวมันเป็นดงมาได้แต่ก่อนดูหน่เนาะเป็นดินดงดินดงเบิดกนเอาได้ใส่พุ่นหลายพุ่นคิงขี้แบ้ขี้หมูตอนอ้องมาตอนแรกที่จะปิดแต่ยากไม่ปิดดงยากเลยเดี๋ยวตอนนี้ออกมาหลายแล้วเนาะโอจะไปรัดอาแม่เลยแม่ไปถ่ายขนมขนมมันพูดเเลยพูดตั้งทาบทราบสิ่ง่ตอนมันอยู่ไหมจะมือเวลาเห็ดสวนแม่ไปทำง่ายเองง่ายได้ให้แม่ทำง่าย ทางที่หาย่าง่ได้สามมงเศร้าเลยมันอยู่โลเอาเมจะไปตลาดอยู่โลอไปชงชงเครืองชงคนแหล่ะนะกับมามาหัวนนดะเหานอางเล่งไเด้ไปหับรอกกับมาเฮื่อไปได้ดอยู่โลอมา เดี๋ยวอันน้ดอนก็คายแนนี้ห้อาไปส่งนําิ่นอ้ยชีวิตสแงเนาะเคยอยู่ี200ต้นเดี๋ยวนี้สิาย100นึงอยู่ในนี้เลยบ่า้กระงบ่ากสิให้กับน้องทาเลาะเบิ่งเนาะเออมังคุกประมาณ20กว่าต้นะกําลัง

น่าท้ากับมากัก็บั้งเลขกวยกเว้าเ้าสบายดีอืสุเอ้ยผีนองเลยกล้วยน้ำอกล้วยชุกเขียวเพิ่งเกยเคือ,อ,อมักไงเนงว่าทั้ง้างเพิ่งก็ได้ยุดเนะาะมือนี่เป็นมือวันศิลดับ,บในวันนี้ได้เนาะทั้งซางเพิ่งก็ได้ยุด ta à, ta mà mình này cái mông răng đẹp leo đẹp nó thì vừa nhăng bộ con thấy uh, nó người ta này mặc thua cái đốt thế nó Đếch kỳ này, đếch yu... kỳ này vô đây giờ ต้นมะพร้าวก็มีามกทั่วกบชูชลาบอยู่ผมให้น้องเลยมกทั่วหัวชิกัยมุ่งต้นมุ่งต้นมะขือุมนะต้นมะขือจากต้นก้นองหล่านี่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 ต้นมะขือโสดโ ยังไงฉันน้องลายยังที่ฮดอยู really really ่บ um, sure, yeah. yeah. ่หนิข้าวคำต้น่กับฮดบ่โอ้ต้ฮดนี่ต่อสายมาบ่รู้อะไรได้ดูวยฮะน้อต่อสายมาตดเลยนองเหโดยอันมาต้นมะเขือนี่ก็มีอีกต้นหนึน้องหละ อันนี้ไหนอยู่นี่ไหนไหอ๋นอปลู<อ>กลายดิชนนะ่ะได,ด,ด,ด้ปิดไข่บ่อนองหลานี่ฮมันพูดนาปยอยู่ัน้วนี่ะดปิดขายจากเถ้อแล้วนองละไม่าด้เถ้าว่าได้นี่มันพุดอย่างน,นี้บ่ตายวมันจะปิดเดี๋ยวยังไ่ได้ปิดขายจากเท้าบ่ออืก็ได้ต่บเนาะปิดต่ำอยู่บ่อีหลานี่พอดีได้พอดีปิดไปขายได้นี่ วัดีตามเป็นน้ำเนาะเจ้าเมนมังคุเต็มไปเลยสมบิเนฮุบพึนะนี่ักักวัวเนี่ยน้อกัวยังนี่หมักวัตั้งอันนี้บ่อนเวียกของน้องนำใสแต่ละแต่ละมือเมนอย่ไงดีนะพักดหยาดแถวนี่เลตืนเช้าตกแรงมากการพักพักหยาดลงใหญ่ปเต็มพ้นขอบพ้นถั่วันนะอันเขาเหยียบนี่กระวังเนาะ